สวัสดีครับ วันนี้พามาดู ความคืบหน้าของกีฬาโอลิมปิก ของทีมชาติไทยบ้างครับที่เข้าไปร่วมโอลิมปิกโลกที่ประเทศญี่ปุ่นนะฮะ เรามาดูที่ กีฬาความหวังเหรียญของเราเหรียญทองเลยทีเดียวนะครับจากกีฬาเทควันโดฮะ โค้ชเชยองซอกนะฮะพาสองจอมเตะไทยสัมผัสสนามจริงที่ใช้แข่งเทควันโด โอลิมปิกเกมพร้อมสังเกตเทนนิสกับจูเนียร์ฮะไม่มีอาการตื่นสนามเลยดูผ่อนคลายฮะเชื่อมั่นว่าวันแข่งขันนั้นสู้เต็มร้อยนะสู้เต็มร้อยแน่นอนฮะด้านสำนักข่าว AP นะฮะจากต่างประเทศวิเคราะห์ว่าเทควันโดรุ่น 49 กิโลกรัมนะฮะหญิงยกให้กับชิมแจยังนะฮะจอมเตะสาวจากเกาหลีใต้เป็นเต็งหนึ่ง คาดว่าจะคว้าเหรียญทองนะส่วน พานิพักนะฮะหรือน้องเทนนิสเนี่ยฮะให้เหรียญเงินนะด้านโค้ชแม็ก ชัชวาลขาวละอหนึ่งในผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยนะฮะวิเคราะห์ว่าสาวแดนกิมจินั้นนะหรือเกาหลีใต้นะถ้าจะเจอกับน้องเทนนิสเนี่ย ต้องผ่านยูโปยานะฮะจากไทเปในรอบ8ทีมสุดท้ายรอบ8คนสุดท้ายให้ได้ก่อนฮะ เหล่าโค้ชไทยยกสาวไทเปน่ากลัวสุดนะฮะในสาย น้องเทนนิสนะฮะส่วนจูเนียร์นั้นเป็นรองคู่แข่งนะฮะขอลุ้นเพียงแค่เซอร์ไพรส์นะฮะ ก็ความเคลื่อนไหวการเก็บตัวฝึกซ้อมของ2นักกีฬาเทควันโดทีมชาติไทยชุดสู้ศึกโอลิมปิกเกม 2020 ที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น ทั้งน้องเทนนิสนะพนิพักษ์ วงพัฒนกิจจอมเตะเบอร์หนึ่งของโลกละเบอร์หนึ่งขวัญใจชาวไทยในรุ่น 49 กิโลกรัมและจูเนียร์ น้องจูเนียร์รามณรงค์เสวกวิหารี นักเทควันโดหนุ่มนะรุ่น 58 กิโลกรัมเข้าสู่วันที่ 4 ของการฝึกซ้อมนะ โดยช่วงเช้าโค้ชเชนะฮะโค้ชเชเรารู้จักกันดีฮะเชยองซอก พร้อมด้วยโค้ชวิชิตสิทธิพันธ์นะฮะ ได้ให้นักกีฬาทั้งสองวิ่งรอบที่พักนักกีฬายืดกล้ามเนื้อเป็นเวลา1ชั่วโมงจากนั้นช่วงสายนักกีฬาและผู้ฝึกสอนรวม4คนได้เดินทางไปทดสอบที่สนามแข่งจริง ซึ่งเจ้าภาพได้สลับให้แต่ละ ชาตินะฮะเข้าทดสอบตาม คิวหลังจากนั้นทีมก็ได้เดินทางไปซ้อมต่อที่เมกุโระ ยิมเนเซียมเซ็นเตอร์ใช้เวลาฝึกซ้อมประมาณชั่วโมงครึ่งโค้ชเชกล่าวว่านะฮะวันนี้ช่วงเช้านะซ้อมปกติให้วิ่งส่วนในช่วงบ่ายเราให้ซ้อมเตะกับ เกาะไฟฟ้าที่ใช้ในการแข่งขันจริง ซึ่งน้องเทนนิสและน้องจูเนียร์เนี่ยทำได้ดีมากนะฮะร่างกายแข็งแรงดีไม่มีบาดเจ็บฮะรอแค่การแข่งขันจะเริ่มขึ้นเมื่อไหร่นะฮะส่วนการไปดูสนามแข่งขันจริงถือว่าทันสมัยใหญ่พอสมควร ยังดีที่ในวันแข่งขันไม่มีผู้ชม เพราะสนามใหญ่ขนาดนี้เสียงเชียร์ต้องดังมากฮะสร้างความกดดันให้นักกีฬาทุกชาติพอสมควร แต่สำหรับนักเทควันโดไทยนะ ผ่านการแข่งขันรายการใหญ่มาหลายปีประสบการณ์จะช่วยได้มากกับเกมนี้ ซึ่งจากการเดินทดสอบสนามดูนักกีฬาทั้งสองคนมีความผ่อนคลายมาก เชื่อมั่นว่าในวันแข่งขันจะสู้เต็มที่ฮะ ขณะที่ก่อนการแข่งขันเทควันโดในโอลิมปิกเกม 2020 ฮะ สำนักข่าว AP มาวิเคราะห์ว่าตัวเต็งหนึ่งก็คือซิมเจยังนะจากเกาหลีใต้ โดย บอกว่าน้องเทนนิสจะถูกจัดให้อยู่ในอันดับเหรียญเงินและเหรียญทองแดงคือหวูจิงหยูจากจีนและคิดนาโทมิ จากโครเอเชียนะส่วนรุ่น 58 และเต็งทองก็ได้แก่ จุนแจงนะจากเกาหลีใต้เหรียญเงินอามินฮาดิโป จากอิหร่านซึ่งเกี่ยวกับการวิเคราะห์ของ AP ครั้งนี้ทางโค้ชแม็กนะฮะหนึ่งในทีมผู้ฝึกสอนเทควันโดทีมชาติไทยกล่าวว่าก่อนไปโอลิมปิกเกมตนและทีมโค้ชทุกคนนะรวมทั้งนักกีฬาหลายคนที่เดินทางไปแข่งขันรายการใหญ่ๆทั่วโลกได้วิเคราะห์กันแล้ว ซิมเจยังเป็นนักกีฬาที่เก่งในรุ่น 46 เป็นแชมป์โลก 2 สมัยในรุ่นเล็กแต่รุ่น 49 ที่ผ่านมายังสู้เทนนิสไม่ได้นะครับเจอกันมา 2 ครั้งนะในรายการเวิลด์กรังปรีที่ ในปี 2017 ที่ไอวอรี่โคสต์แพ้มาแล้วนะฮะแพ้เรามาแล้วนะครับและในปี 2018 รายการชิงแชมป์โลกที่อังกฤษฮะแพ้ขาดลอยเลยนะถึง 11-0 นะโดยอยู่ร่วมสายเดียวกับเทนนิสถ้าเจอกันก็คงเป็นรอบรองชนะเลิศ แต่ที่เราวิเคราะห์กันน่าจะยากนะเพราะรอบ 8 ทีมสุดท้ายซิมเจยังจากเกาหลีใต้ต้องเจอกับซูโปยาจากไทเปซึ่งนักกีฬาคนนี้มีรูปร่างสูงเก่งถือว่าเป็นนักกีฬาที่น่ากลัวโอกาสที่เกาหลีจะผ่านเนี่ย ค่อนข้างยากนะโดยในสายบนนี้ที่น่ากลัวที่สุดคือไทเป แต่รายการโอลิมปิกเกมอะไรก็เกิดขึ้นได้ฮะขอให้อย่าประมาทมีโอกาสที่จะคว้าเหรียญทองนักเทควันโดไทยครั้งนี้ถือว่ามีโอกาสที่ดีที่สุดส่วนจูเนียร์เราเป็นรองหลายชาติฮะ หวังว่าอาจจะมีเซอร์ไพรส์นะครับก็ติดตามฮะส่งแรงใจแรงเชียร์ไปให้นักเทควันโดของไทยเราฮะสองคนนี้หนุ่มสาวคู่นี้อนาคตทีมชาติไทยที่ยิ่งใหญ่นะสวัสดีครับ